สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น Teaching Round ของนักศึกษาแพทย์ปี 6 โรงพยาบาล Ramathibodi นะครับ วันนี้ก็เป็น Pragmatic Approach in GI and General Surgery ครับ เป็น case scenario ที่ 6 จัดทำโดยนักศึกษาแพทย์ต้นบุญโชติยะ กับนักศึกษาแพทย์สาธินโอเจริญกุลครับ อันนี้ก็คือโจทย์ ก็โจทย์ก็คือจะเป็นมีคนไข้มาถามหมอเรื่องวิธีการรักษา dyspepsia เนี่ย แล้วก็มีหมอตอบมาครับ เดี๋ยวจะตอบอ่านคำถามที่หมอตอบให้ฟัง ที่หมอตอบเนี่ยก็คือตอบว่า ประเด็นชนิดและสาเหตุของท้องอืดเนี่ย การประชุมผู้เชี่ยวชาญท้องอืดของโลกครั้งล่าสุด ได้แบ่งโรคท้องอืดเป็น 2 กลุ่ม แต่แบ่งไปงั้นๆแหละ ไม่รู้จะหาทางรักษายังไงก็ขอแบ่งไว้ก่อน แล้วก็ประเด็นการรักษาของแพทย์ในปัจจุบันเนี่ย ก็คือวิธีการรักษาท้องอืดของแพทย์ปัจจุบันเนี่ยคือการอัดยาลูกเดียว เนื่องจากแพทย์ยังไม่รู้สาเหตุแท้จริงว่าโรคท้องอืดเนี่ยมีเกิดจากอะไร การรักษาจึงเน้นการใช้ยาบรรเทาเป็นหลัก ซึ่งไม่ได้แก้ไขที่สาเหตุ การใช้ยาปัจจุบันเนี่ยมีได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง ยาที่ใช้อยู่เนี่ยก็มียาออกฤทธิ์คลายกระเพาะอาหารส่วนปลาย ยาออกฤทธิ์เพิ่มสารเคมีปลายประสาทอัตโนมัติ ยาแก้แพ้ ยาต้านซึมเศร้ากลุ่มไตรไซคลิก นอกจากนี้เนื่องจากโรคท้องอืดมักแยกไม่ออกจากโรคกรดไหลย้อน ดังนั้นแพทย์จึงมักควบการรักษากรดไหลย้อนไปด้วยกันซะเลย ต่อไปก็จะเป็นตอบคำถามคำถามข้อที่ 1 จากโจทย์ที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือ Find more evidence and discussion to support or disprove this ก็ผมก็ไม่ได้หา evidence มา ก็คือ evidence ที่หาวันนี้ก็จะเป็นACG and CAG Clinical Guideline Management of Dyspepsia ครับ ซึ่ง ACG เนี่ยก็คือ American College of Gastroenterology แล้วก็ CAG เนี่ยก็คือ Canadian Association of Gastroenterology ครับ ก็ Guideline Management เนี่ยก็จะได้มีการรวม evidence ต่างๆ จาก Systemic Review จาก paper หรือ trial ต่างๆ เนี่ย มารวมไว้หลายๆ อัน แล้วก็ออกมาเป็น guideline มา แล้วก็จะมาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยมันตอบคำถามของโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหน มันเห็นด้วยกับโจทย์ไหม เริ่มจาก definition of dyspepsia ก่อนครับ ก็ dyspepsia เนี่ย จากที่เขาบอกเนี่ย ดั้งเดิมเนี่ยมันก็หมายถึงว่าอาการใดๆก็ตามที่เกิดที่ upper GI tract ครับ ซึ่งต่อมาโรมเนี่ยก็ได้มีการจัดให้มัน scope มากขึ้นโดยการดูเอาพวกคนที่เป็นacid regurgitation กับ heartburn ออกไป เพื่อแยกพวกโรค GERD ออกไป แต่ว่ามันก็มีปัญหาทางclinical เนี่ยว่า GERD กับ dyspepsia บางทีมันเกิดร่วมกันได้บ่อย ดังนั้นเนี่ยบางทีมันทำให้มีปัญหาในการ practical ได้ ซึ่งของโรมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือมันทำให้จัดกลุ่มง่ายขึ้น มันสะดวกขึ้นในการทำการ study ต่างๆครับ แต่ว่าสำหรับ guideline practical ของอันเนี้ยที่ออกหามาเนี่ย เขาจะใช้เป็น clinical guideline มากกว่า คือเขาจะ define ว่า dyspepsia เนี่ยคือ predominant epigastric pain lasting at least one month ก็คือมันก็จะกว้างมาก ก็จะรวมพวก GERD รวมพวก heartburn อะไร vomiting อะไรต่างๆด้วย แต่ว่ามันก็ทำให้ management ออกมาง่ายขึ้นครับ ครับ ต่อไปก็จะมาดูที่recommendation ต่างๆ ที่guideline เนี่ยบอกไว้ มีทั้งหมด 14 recommendation แต่ว่าเราก็จะมาดูแค่บางอันที่ว่ามันจะพอตอบโจทย์ของเราได้ครับ ก็ recommendation ที่ 1 ก็คือ suggest ว่าผู้ป่วย dyspepsia เนี่ยที่อายุเกิน 60 ปีเนี่ยควรจะทำ endoscopy ก่อนเพื่อ exclude upper GI neoplasm ครับ ก็อันเนี้ยก็คือเพราะว่าเนื่องจากตรงตัวว่าอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็มี risk เกี่ยวกับupper GI tumor มากขึ้น แล้วก็การ diag เนี่ยก็คือใช้ endoscopy diag ได้ และ dyspepsia ก็เป็นอาการหนึ่งที่ present ได้ เขาก็ดูจากdata จาก database ของ upper GI cancer risk แล้วก็early gastric cancer detection เนี่ยของจากของอเมริกากับแคนาดาเนี่ยคิดว่ามันคุ้ม cost benefit ถ้าเราเริ่มทำตอนอายุ 60 ปีครับ ก็แต่ว่าถ้าในประเทศบางประเทศอย่างใน Southeast Asia ของเราเนี่ยหรือว่าอย่าง South America บางประเทศเนี่ยมี incidence การเกิด upper GI tumor เยอะกว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะลด threshold ลงมา คืออาจจะทำก่อนอายุ 60 ได้ครับ ก็นี่คือข้อแรก แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือ statement 2 ก็คือถ้าในอายุน้อยกว่า60 ปีเนี่ย เราไม่แนะนำให้ทำendoscopy ถึงแม้ว่าจะมี alarm feature ด้วยก็ตาม ซึ่ง alarm feature ต่างๆเนี่ยก็คือเช่น weight loss anemia dysphagia หรือ persistent vomiting เนี่ย คือมี systemic review ที่บอกว่าถ้ามี dyspepsia บวกกับ alarm symptom พวกนี้จะมีpositive likelihood ratio ที่จะเป็น upper GI tumor เนี่ย 2.74 เท่าก็แต่ว่าถึงจะ 2.74 เท่าเนี่ย แต่ว่าถ้าคนอายุน้อยกว่า60 ปีเนี่ย มีโอกาสเกิดพวก tumor upper GI tumor เนี่ยน้อยมากๆ อยู่แล้วแบบน้อยกว่า 1%มากๆ ต่อให้คูณ 2.74 ขึ้นไปเนี่ย มันก็ยังน้อยอยู่ดีไม่คุ้มกับ cost benefit นะครับ ก็เลยเป็นว่าไม่แนะนำให้ทำครับต่อไปก็เป็น statement ที่ 3 นะครับ คือเราก็ recommend ว่าผู้ป่วย dyspepsia ที่อายุน้อยกว่า60 ปีเนี่ย ควรจะทำ non invasive test for H. pylori ก่อน แล้วก็ถ้า H. pylori เนี่ยบอกว่า positive เนี่ย ก็ควรจะทำ H. pylori infection eradication ไปก่อน ซึ่งอันเนี้ยก็จะมี 6 trial ที่ว่าเทียบกับ H. pylori เทียบกับการทำearly EGD ไปเลยเนี่ย ก็พบว่า 1 ปีผ่านไปเนี่ย ผลการรักษาเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า cost effective ต่างกัน เพราะว่าEGD มันก็แพงกว่าเยอะ แล้วใน 1 ปีที่นักศึกษาเนี่ย คนที่ทำ H. pylori ก่อนและ treat ไปก่อนเนี่ย มีแค่ 25%ที่ต้องทำ EGD ซ้ำด้วย เทียบกับอีกกลุ่มที่ทำ EGD ทุกคนเนี่ย มันก็ถือว่าcost effective ดีกว่าเยอะครับ แล้วก็มีการเทียบ H. pylori กับการทำ eradication กับการใช้ placebo เนี่ยในผู้ป่วยที่ H. pylori positive เนี่ยก็พบว่ามีความแตกต่างชัดเจนในการรักษาก็คือมี benefit ชัดเจนครับ ก็เลยเป็นการแนะนำว่าควรจะทำ H. pylori detection ก่อน แล้วก็ถ้าเป็นก็รักษาไปเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์ของเราได้ในคำถามหนึ่งว่าที่โจทย์บอกว่า การรักษาของ dyspepsia ในปัจจุบันเนี่ยเป็นการเราไม่รู้สาเหตุแล้วเราคิดว่าเป็นการสาดยาไป อย่างเดียวครับ ซึ่งอันนี้คิดว่าไม่เห็นด้วยกับคำกับในโจทย์กับคุณหมอในโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่าถึงเรายังไม่รู้สาเหตุทั้งหมดก็จริง แต่ว่าก็มีสาเหตุที่ควรจะ rule out หรือควรจะ detect ก่อนเพื่อรักษาได้ และมี management ที่ต่าง เช่น อายุเกิน 60 ปีก็ควรจะทำ EGD ก่อนเพื่อ rule out มะเร็ง แต่ว่าถ้าอายุน้อย 60 ปีเนี่ยก็ควรจะทำ H. pylori detection ก่อน เพื่อที่จะ เปลี่ยนการรักษาแล้วก็มีผลที่ดีกว่าชัดเจนครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือว่าไม่เห็นด้วยกับอันนี้เท่าไหร่ คิดว่าถึงจะไม่รู้ทุกอย่างแต่ก็ยังควร investigation ก่อนไม่ใช่อัดยาอย่างเดียวครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาดูถึงยาต่างๆที่ใช้ ที่ในโจทย์ก็จะให้ยามาว่ามียานู้นยานี้เราก็จะมาดูกันว่าจาก guideline เนี่ยเขาใช้ยาอะไรบ้างมีพูดถึงยาอะไรบ้างนะครับ ก็จาก statement ที่ 4 เนี่ย ก็บอกว่าrecommend ผู้ป่วย dyspepsia ที่อายุน้อย60 ปี แล้วก็ทำให้ได้ empirical PPI therapy ถ้าเกิดว่า H. pylori เนี่ย negative หรือว่าได้ H. pylori eradication แล้วเนี่ยก็ยังอาการไม่ดีขึ้นครับ อันนี้ก็คือว่ามี trial มาทำทดลองกันเทียบระหว่างผู้ป่วยDyspepsia ที่เทียบกับ PPI therapy กับ placebo เนี่ยก็คิดว่ามีผลแตกต่างชัดเจน มี benefit ชัดเจนในการใช้ PPI ครับ ก็แล้วก็ยาอื่น มีH2 receptor antagonist เนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นอีกยาหนึ่งที่ ใช้ได้ คือมีการศึกษาเนี่ยเทียบกันกับ PPI แล้วคิดว่าผลออกมาไม่ต่างกัน แต่คือมันจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ การศึกษาเทียบกับ H2 receptor antagonist เนี่ยมีอยู่7 trial ซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยทุก trial รวมกันเนี่ยมันออกมาว่าไม่ต่างกัน แต่ว่าคือ4 trial เนี่ยให้ว่าเป็น PPI อ่ะดีกว่า2 trial บอกว่าไม่ต่างกัน แล้ว trial สุดท้ายเนี่ยจะบอกว่าH2 receptor antagonist เนี่ยดีกว่า แต่คือปัญหาคือ trial สุดท้ายเนี่ยมันใช้ยาคือเป็น lafutidine ซึ่งเป็นยาที่ เป็นยาญี่ปุ่นซึ่งมันไม่ available ในอเมริกาและแคนาดา ซึ่ง guideline เนี้ยเป็นของอเมริกากับแคนาดาเขาก็เลย ยกให้ H2 receptor antagonist เนี่ยเป็นแค่ alternative drug ไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ available ที่นั่นครับ จาก trial นี้นะ โอเค แล้วก็ statement ที่ 5 ก็คือ suggest ว่าผู้ป่วย dyspepsia เนี่ยที่อายุน้อยกว่า60 ปีเนี่ย แล้วก็ไม่ตอบสนองต่อ PPI หรือว่าH. pylori eradication เนี่ยก็ควรจะได้ prokinetic drug ก็คืออันนี้มีการศึกษาไม่มีการศึกษาเทียบระหว่าง prokinetic drug กับ placebo แล้วก็มีการศึกษาเทียบระหว่าง prokinetic drug กับ PPI เนี่ยก็พบว่า ไม่ต่างกันมาก แต่ว่า ก็โชว์ PPI เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีกว่าครับคือมี2 trial บอกว่า PPI ดีกว่า แล้วก็มีอีกอันนึงบอกว่าไม่ต่างกันครับ ก็ ยาอื่นที่มีพูดถึงอีกก็คือ statement ที่ 6 ก็จะพูด suggest ว่าผู้ป่วย dyspepsia เนี่ยอายุ160 ปี ใช้ PPI แล้วไม่ตอบสนองเนี่ย แล้วก็ H. pylori eradication แล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย จะได้ tricyclic antidepressant ได้ ก็อันนี้ก็มี systematic review มาพูดถึงว่า เป็น 13 trial ที่ใช้ functional dyspepsia เนี่ย แล้วก็ treat ด้วย psychotropic drug เทียบกับ placebo มี 3 trial ที่บอกว่า TCA ดีกว่าแน่ๆ แต่ว่าเซโรโทนินเนี่ยไม่มีผลครับ แต่ปัญหาก็คือไอ้ trial เนี่ยมันใช้เฉพาะ functional dyspepsia ก็คือเหมือนที่บอกไปตอนต้นว่า functional dyspepsia คือ dyspepsia ที่ มีการ พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอย่างอื่น เช่น EGD ไปแล้ว rule out อย่างอื่นไปหมดแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า trial นี้มันใช้ในกับ dyspepsia ทั่วไปที่เราเจอยังไม่ได้ scope อย่างอะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่ได้ตรงมากครับ ก็เป็นปัญหาหนึ่งของ trial นี้ทำให้ มันได้เป็น low quality evidence ครับ ก็ จากที่สรุปมาทั้งหมดเทียบกับที่โจทย์นะครับ ที่บอกว่ามียาไหนที่ใช้ได้บ้าง ยาไหนที่ใช้ดีที่โจทย์เนี่ยก็คือจะมี PPI นั่นคือแน่อยู่แล้วว่าได้ผลดีครับ เพราะว่ามีเป็น GERD ร่วมด้วยเยอะ รักษาอันนี้ก็เห็นด้วยกับโจทย์ว่า รักษา PPI ได้ผลดี ส่วนยาอื่นก็มี ยา prokinetic drug ก็เห็นด้วยว่าใช้ได้ผลครับ แต่ว่ายาออกฤทธิ์เพิ่มสารเคมีปลายประสาทอัตโนมัติเนี่ย อันนี้ไม่ได้พูดถึงใน paper นี้ ส่วนยาแก้แพ้เนี่ยก็มี H2 receptor antagonist ที่ใช้ได้ผลเหมือนกัน แล้วก็ยาต้านซึมเศร้า TCA เนี่ยก็ใช้ได้ผลเหมือนกันครับ ก็คือว่าอันนี้คิดว่ายาเนี่ยเห็นด้วยกับโจทย์ว่าใช้ยาพวกนี้ได้อยู่ครับ ก็ต่อไปก็จะไปดูเนี่ย guideline นี้เขาก็ทำเป็น flow มาให้จากรวบรวมจาก recommendation เมื่อกี้ทั้งหมด ก็คือจะเห็นว่า ในผู้ป่วยเนี่ย มาเป็น dyspepsia มาก็ดูอายุก่อน ถ้าอายุเกิน 60 ก็ไปทำ endoscopy เพื่อ rule out พวก malignancy แต่ถ้าน้อยกว่า 60 ปีเนี่ยก็มาทำ H. pylori test แล้วก็ถ้าเกิด positive เนี่ยก็ไป eradication ไป แต่ถ้าเป็น negative เนี่ยก็จะมาเป็น PPI ก่อนเป็น first line เพราะว่าดูดีที่สุด แล้วก็ลงมาก็จะเป็น TCA หรือ prokinetic เนี่ยอันนั้นใช้ได้ทั้งคู่ สุดท้ายก็คือจะเป็น psychotherapy ถ้าสมมติทุกอย่างไม่สำเร็จแล้วครับ แต่ก็จะมีถ้าสมมติไป scope แล้วเนี่ยปรากฏไม่เจออะไรเนี่ยก็จะกลายเป็นเข้าอีกขาหนึ่งอีก flow หนึ่ง flow ทางขวาคือ functional dyspepsia เนี่ย ก็จะมาตรวจ H. pylori เหมือนกัน ถ้า post ก็ eradication ไป ถ้า neg เนี่ยก็จะเป็น PPI ก่อนเหมือนกัน แต่second line เนี่ยจะเป็น TCA ก่อน เพราะว่าเหมือนจากที่พูดเมื่อกี้ว่า trial เนี่ย TCA ใน functional dyspepsia เนี่ยมันชัดเจนว่าดีขึ้น ก็ TCA ก่อน ต่อมาค่อยเป็น prokinetic รองลงมา แล้วสุดท้ายก็เป็น psychotherapy เหมือนเดิมครับ ก็สรุป paper ก็ประมาณนี้ครับ ก็สรุปจากโจทย์นะข้อหนึ่งว่ามีอันไหนเห็นด้วยอันไหนไม่เห็นด้วยบ้าง ก็คือไม่เห็นด้วยเรื่องการ treat ที่บอกว่าเราไม่รู้สาเหตุเรา treat ไปมั่วๆ treat ไปใช้ยาอัดอย่างเดียวเนี่ย คือถึงจะไม่รู้สาเหตุทั้งหมดเนี่ย แต่ก็มี condition บางอย่างที่เราควรจะ rule out ก่อน หรือว่าควรจะ detect ก่อน เช่น H. pylori เนี่ยที่ detect แล้วมัน management ต่างไป ผลต่างไปชัดเจนครับ อย่างอันนี้ก็คือไม่เห็นด้วยกับโจทย์ ส่วนผู้ที่เห็นด้วยก็มีก็คือเรื่องยาก็เห็นด้วยว่ายาที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้ครับ แต่ก็มีลำดับขั้นว่าอันไหนใช้ก่อนอันไหนใช้หลังก็ตามที่พูดไปแล้วครับ
ครับสำหรับคำถามข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Rome Criteria ครับ โดยสำหรับ Rome 4 Criteria for Irritable Bowel Syndrome นะครับ นิยามก็คือจะเป็นเรื่องของ recurrent abdominal pain โดยอาการ abdominal pain จะเป็นปวดเฉลี่ยอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ครับในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา รวมถึงมีอาการร่วมด้วยอย่างน้อย 2 ข้อหรือมากกว่าครับ โดยข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดสัมพันธ์กับการขับถ่ายครับ 2 อาการปวดสัมพันธ์กับความถี่ของการขับถ่าย 3 อาการปวดสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงลักษณะของอุจจาระ ซึ่ง criteria ที่กล่าวมาควรจะเป็นในช่วง 3 เดือนครับ โดยเริ่มมีอาการอย่างน้อย 6 เดือนก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเรื่องของ Rome 3 Criteria for Irritable Bowel Syndrome นะครับ โดยนิยามของ Rome 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของ recurrent abdominal pain อย่างน้อย 3 วันในช่วง 1 เดือนตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา รวมถึงมีอาการอย่างน้อย 2 ข้อขึ้นไปนะครับ โดยข้อแรกก็จะพูดถึงเรื่องของอาการปวดท้องจะดีขึ้นเมื่อมีการขับถ่าย ข้อที่ 2 คืออาการปวดท้องจะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงความถี่ของการขับถ่าย ข้อที่ 3 คืออาการปวดท้องจะสัมพันธ์กับลักษณะของอุจจาระที่เปลี่ยนแปลงไป โดย criteria เหล่านี้ที่กล่าวมาควรจะมีเป็นในช่วง 3 เดือน โดยเริ่มมีอาการอย่างน้อย 6 เดือนก่อนที่จะรับการวินิจฉัยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง Rome 3 กับ Rome 4 Criteria นะครับของ IBS นะครับ โดย Rome 3 Criteria ก็คืออาการความแตกต่างก็คือจะอยู่ตรงที่ว่า Rome 3 นั้นอาการปวดท้องจะดีขึ้นเมื่อมีการขับถ่าย ในขณะที่ Rome 4 Criteria อาการปวดท้องจะสัมพันธ์กับการขับถ่ายอย่างเดียวนะครับ ถัดมาสไลด์นี้ก็คือจะพูดถึงในส่วนของ IBS นะครับ โดยจะแบ่งลักษณะของอุจจาระออกเป็น 4 subtype ครับ โดยแบ่งเป็น type แรกก็คือจะเป็น IBS-C หรือเป็น constipation นะครับ ก็คือจะเข้าได้กับ type 1 กับ type 2 ส่วน IBS-D ก็คือจะเป็น diarrhea ครับ เข้าได้กับ subtype 5 6 7 นะครับ ส่วน IBS-M ก็จะเป็นการผสมระหว่าง IBS-C กับ IBS-D ครับ ซึ่งจะอยู่ในช่วงประมาณ 3 4 ถึง 5 ครับ ส่วน IBS-U จะเป็น unclassified ครับ ซึ่งไม่เข้ากับทั้ง 3 subtype แรกเลยครับ สไลด์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Rome 4 Criteria for Dyspepsia นะครับ โดยที่อาการจะมีอาการปวดท้องโดยเป็นอย่างน้อย 3 เดือนนะครับ แล้วก็อาการนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างน้อย 6 เดือนก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยนะครับ โดย criteria ของการ diag ของโรค dyspepsia นะครับ โดยจะมีอาการดังนี้ครับ คืออาการหนึ่งก็คืออาการปวดแน่นท้อง อิ่มเร็ว ปวดแสบปวดร้อนที่บริเวณลิ้นปี่นะครับ แล้วก็อาการเหล่านี้ต้องไม่มีหลักฐานทาง structural disease อื่น ๆ ด้วยครับ นอกจากนี้Rome 4 ของ dyspepsia นะครับยังแบ่ง sub category ออกเป็น 1 ก็คือ postprandial symptom นะครับ หรือ PDS นะครับ 2 คือ EPS หรือว่า epigastric pain syndrome นะครับ แล้วบริเวณที่มีการทับกันของทั้งสองวงกลมนะครับ จะเรียกว่า PDS EPS overlapping syndrome นะครับ ครับจากโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะถามว่าในช่วงที่มีภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นจะส่งผลต่อโรค functional dyspepsia หรือไม่นะครับ จากที่มี study ที่ชื่อว่า Impact of the COVID-19 Pandemic on Functional Dyspepsia and Irritable Bowel Syndrome: A Population-Based Survey นะครับ โดยที่ study นี้จะทำขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยให้ผู้เข้าร่วมงานวิจัยนี้ได้ทำแบบสอบถาม โดยลงรายละเอียดเกี่ยวกับภาวะความเครียด physical distancing แล้วก็ความกังวลที่เกี่ยวกับเชื้อภาวะโควิด -19 นะครับ ซึ่งจากงานวิจัยนี้ได้สรุปว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นไม่ได้ส่งผลต่อผู้ป่วยที่เป็นภาวะโรค functional dyspepsia นะครับ รวมถึงหมอ physician ครับอาจจะต้องทำการดูแลเป็นพิเศษนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็น functional dyspepsia หรือว่า IBS patient นะครับใน post covid period นะครับ ครับขอจบการเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ